สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเลย เนาะมื่อนี้ก็เขามาหาครอบครัวนางแดงคือเก่าโอ้มื่อนี้ใส่เต็มสุดเลยเฮ้ย ป๊าดโธ่ ว่าผู้สาวขึ้นใหม่ หาครอบครัวนางแดงพี่น้องเลย ปลูกเรียบร้อยแล้วได้ ลงมือเลย เออ เป็นผู้สาวเลยมื่อนี้ เป็นผู้สาวเลยเด้อเอ้าก็เรียกว่าสิทอดเอง ให้แม่ทอดให้บ่ ก็ว่าไผ่นะมันไกลแล้ว ฮะ เห็ดกินยังนี่
ทอดไข่
ทอดไข่ อ๋อคือใส่น้ำมันหลายใส่นะ
สบายดี
โดยสบายดี ทอดจักหน่วยอันนี้อ๋อโอ้ ไผ่ที่ทอดนางเต็มที่ทอด ใช้ทัพพีจะคือบอกลงมา จ้องนั่นตะลิ้วนั่น บ่จักทัพพีบ่จักจ้องบาด ครบสูตร ทอดเป็นอยู่เต็ม ทอดเป็นอยู่บ่ การคอยบ่มาจะว่าทอดเองบ่จาก แม่นบ่ ไอเห็ดมึงดูฮะ เห็ดให้ปลาลุงมึงดู กำลังถือน้ำมันกับกระทะลงมา เห็นทำมาผัดว่า ให้แม่ทันทีเลย กำลังจะมาถ่ายมึงเห็ดกินเองเป็นเลย เอามาแม่ตะหลิวนี่สิปีนนะได้ ยังบ่ฮ้อนคักเลย ไข่เจียว ไข่ยิ้วเนาะบ่กินก็ทอดได้
อีก
กินอยู่บ่
ไปกินเช้านี้
เออกินมื้อเช้านี่เนาะกินโลดบ่เป็นหยังดอก กินแล้วเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นยา
นาน ก็ว่ามันบ่ผิด ตัวหนึ่งเด้ที่ข้อยซื้อมาน่ะไผสิเอาตัวนี้ ตัวแบนๆนั่น
เอาไว้
ฮะ
อยู่อันนั้นอยู่เก็บ
บ่ได้เอามาใส่อ้าวคือบ่มาใส่ จักสิเฮ็ดได้อันนี้ เอาตัวนั้นเวลาทอดไข่เอาตัวนั้นเด้มันจะง่าย ไม่น้ำบวงจอง ดึงออกมาอีกนางเต็มนี่ผมมันกายเลยนี่จุดนี่นะ ไข่เจียว คือร้อยนี่ร้อยบ่กินเนี่ยร้อยบ่เฮ็ดได้คนยันผิดกรรมคนยันได้กินยันพิษว่าซะ อันนี้กินแล้วพี่น้องเอ้ยนางแดงน่ะกินแล้วไข่ กินโลด กันพิษก็มีแนวแก้อยู่ หากันสิกินข้าวบ่นี่
ทอดเอาไว้
ทอดไว้
ให้สางกิน
โอ้ทอดไว้ให้สร้าง
มีแนวกิน
อันนี้บ่แนวยอเขา
มันมีนะคะ
สบายดีป่าลุงโดนนางเต็ม สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงเว้ย
เร็วๆสบาย
สบายดีป่าลุงเว้ย มาทำงานมา
เป่ายากหลาย สบายดีป่าลุงเพิ่นอยากอาย
สบายดีป่าลุงสบายดีปะลุง
เพิ่นอยากอายเพิ่นต้องเลี้ยวเบิ่งกันปู่เพิ่นก่อน
สบาย
สิอายหยังเด้
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุงตาเลือดไปหาปู่พุ่นแน่มาก่อนอยากอาย <laughs> พุ่นแหละ
ไป แง้มแต่ไผ
อยากอายเด้
สบายดี
โดยสบายดีนางเต็ม
สบายดีป่าลุง
ลูกยืนมึงดูฮะ
ยืน
กดกดจอด
สบายดี สบายดีป่าลุง
เจียวไข่ให้กินน่ะ
ให้สร้าง
ให้สร้างกิน แม่ได้สัก กินอยู่บ่
กินแล้วกินได้แล้วกินแล้วว่าซั่นลงแล้วมื้อเช้า
ลอกไข่นี่
บ่เป็นหยังเพิ่นว่าก็เดี๋ยวมันบ่ได้ผิดเนาะเนี่ยคิดไปเองหัวปีคือกัน ลองกินเบิ่งเด้อบาดนี่ การมันพิษแล้วก็กินแก้โลดมันมีแนวแก้อยู่การว่าสิพิษอะดีแต่คนอื่นกินน่ะบ่พิษ เนาะ
ไปผัวไปทางใดเนี่ย
ไปทางไหน
ฮะ ว้าวไปอีกเลยลูกยืนคือมึงดูหานางแดงลูกยืนมึงดูสิเบิ่งกัน
จักไปทางใด
พุทธใส่ ส่งนี่มาแต่ใส่ว่าสุก
เอากระมือน่ะเด้
คือบ่เคยเห็น
กระส่งมามือน่ะเด
แม่นซะบ่
้ ที่ว่ามากับอีหยังก็
เฮ้ยว่าแม่นผู้สาวเลยบ่
มากับอีหยังก็
ส่งนี่ใด
มากับที่ว่าผาก
มาสุดก่อนบ่
มาสองกล่องน่ะเด้ ที่มาสองกล่องน่ะเด้แกะน่ะเด้ มีส่งสองโตหั่นเด้ หมอนี่คิดยังบ่ออกเลยเนาะ
ลืม
ที่ว่าเพิ่นสิพากที่นอนมาแล้วบ่ได้พากนั่นเด้ เว้าได้ก่อนนั่น
โอ้อันนั้นมาตัวน่ะบ่
ต้องเว้าให้อธิบายได้พี่น้องเอ้ย ยอม
เออเพิ่นใส่แล้วเนาะนี่เนาะ
แม่น
ใส่เจ้านี่ก่อน
นี่ เป็นชุดเลย
ใส่เจ้านี่ก่อนมื้อหน้าก็ใส่ เอ้า
อีก ใส่เลยเด้มือนะ
ตัวส่งใหม่สองตัวหั่นเด้
ส่งมาช่องโตกับของบ่อแตงส่งทั้ง
ที่มันมีขาเย็บทางหลังนี่เด้ที่มันมีย่อยทางหลัง
เอากันนี่อ่ะตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวข้างหลังมันฮัดเขามันใส่บ่ได้มันน้อย
แม่นซะบ่ อ๋อ
มันน้อย มันใส่เอส ปกติต้องใส่เอ็ม
เด็กผัวไปแบกไม้มาเนี่ยว่า
ใช่
จะจักว่าจักไปทางใด
ใช่
ตัดผมใหม่บ่แม่นบ่
ใช่
ตัดผมยังยาว
ฮะ
ไปเปลี่ยนไปเปิดไปเปลี่ยนทรงมาใหม่
ตัดแบบเสียดายผมเนี่ยยังน้อยนะพี่
ยังยาวผมไปตัดมันได้
ทรงผมวัยรุ่นก็ยังบ่ตัด
ปลูกเถิงแล้วบ่นี่นะ ว่านี่บ่
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
ปลูกแล้วผักก็ดี ตั้งแต่ของผัวมั้งหาเรือจังใด
ผัวยังบ่ได้ปลูกปลูกแต่เมีย
ผัวยังเฮ็ดสวนบ่แล้ว
น้องมาแล้ว จักแล้วจักว่าผัวเฮ็ดซอยบ่จักเพราะว่า เฮ็ดให้เขาก่อนว่าสัตว์เขายาก
ตามเพิ่นนี่บ่มาเฮ็ดเวียก
ปู่เจ้าก็มาเฮ็ดบ่ อ๋อ
ปู่เขาก็มาเฮ็ดนำ
ข้อยว่าอยู่
นางแดงกินข้าวกันยัง แต่เช้ามานี่
กินข้าว
เห็นบ่หน้านะเศร้าเศร้าซีดได้
แม่นปะจ๊ะ
หน้านะเศร้าซีดเศร้าเหลืองได้ เริ่มมีสีแล้ว กินยาดี โอ๊ยเจ้าก็
ใส่น้ำมันหลายเนาะจากว่า
ใส่หลาย
แบบใส่น้ำมันหลายมันก็เลย
ใส่น้ำมันหลาย
เป็นแบบนั้น
เริ่มลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ทีมเจ้าของเนี่ย
ทรงผมใหม่
งามโพด ครับบ่ได้ตัดครับซอยออก
เอาทรงผมวัยรุ่นก็ยังบ่จักเนาะ บ่แต่ง
ส่งวัยรุ่น
ทรงวัยรุ่นเขา
ส่งวัยรุ่นสร้างกำลัง
ลงมือ
เสาอยู่เนาะเดี๋ยวยัง คุยกับช่างดอกอันนี้ให้ปล่อยให้ช่างเฮ็ดไปก่อน เนาะ
ใครอยู่อันเอาจักอันนั้นมันก็สิไวหน่อยจังหน่อย
สวน
ถ้าเอาเลื่อยมือมา บ่
เลื่อยมือน่ะซะ
อย่างอันนี้มาผิดกัน
บ่อนเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นเด้เขาเจ้าใส่เลื่อยมือโอ้ย เป็นตาเมื่อยคือหยังนี่
ผมหมักพริกหมักเกลือเนาะเดี๋ยวครับส่งทางไปฮะ
พอดี
ให้ส่งทางไปฮะ
หดแล้วว่าอันนี้คือแห้งแท้
เอาทางนี้
เขาทางไหน
นี่ดิ
ใส่ FC ไว้ให้จงประตูใหม่นะ
ตู้หยัง
ประตูเขาหัว
นี่ดิ
อันนี้น้ำทางเอาไว้หด มันหักสิตากแดดตากแดดหลายบ่ดีเด้อทางนี่ มันแตกได้เพิ่น FC เพิ่นเว้าอยู่ ลูกชายไปตักน้ำนองมาหดนี่
ถ้าอยู่ช่วงมันบ่ได้ครับ
เพิ่นมาตากแดดหลายมันสินั่น ต้องใช้หมักแตงอันนี้นะ นี่ถูกต้องนี่ คุ้มเลยต้องเห็ดแบบนี้แหละ
คุ้มหมาก
คุ้มหมักแตง
หมักแตง
แม่น
หมักพริก
หมักแตงหรือว่าบุหมักพริกบ่
หมักพริกหมักเกลือหมักแตง แม่หรอ
จักเดี๋ยวต้องไปถามนางแดงอนาพัก
คือหัวเขาอันนี่เขาแซมหัวนี่ ฮะที่ทั้งสีขาวมาบัด
ไกลเลย
เอาคือไก่
เสียงจะเข้ามาก็ไกล
โอ้มันแบบซูซี่มันก็ เต้นตัวนั้นแต่
โอ้ยบ่ได้เหลือ แบ่นะมันมีแต่ผ้าอันผ้ากันแสงอะไรพี่น้องมันสิย้านมันสิบ่เข้าเลยค่ะใส่ผ้ากันแสงอันนี้นะ คือไก่นี่ก็บ่อยู่มันดอกนี่เจ้าน้อยก็บ่ได้กินเลยนี่ ไก่เขามาเขี่ย คันบ่รักษาดีๆ เฮาเว้าตามตรง <laughs>
อันนี้ เขามาเพื่องมาโปกเนาะมันจะออกไป
อืม ตุ้ยตุ้ยตุ้ย พุ่นนะ หมูแสนรู้ หัว พอบ่แต่ เรามาเป็นอัน
แกมันแน่ นั่นน่ะ
คันแกะได้ก็ดีได้ คันแกะได้ แกะออกมันก็สิงามบัดนี้มันก็สิบ่มีหมอดมีหยังก็ไปกินเลย
เออมาแล้วมันก็
คันบ่แกะเนี่ยมันอยากมอดจะกัดกาบมัน
เนี่ย
ได้ได
เสานี่เนาะ
เป็นหยัง แกะคันแกะให้บ่แตงให้ได้แกะ มันหาจะแกะอย่างยาก มันจะแกะยากมันยังเป็นอยู่นอกจากมันตายแล้วเขาแกะมันคือ
ปลามันตายเลย คือเก่าเลยเนาะคันปลามันตายแบบ
โอ้ยบ่เห็นตีในเฮือนเฮานะ
คันบ่ได้แกะ ไปแกะในเฮือนเลยบ่
ในเฮือนเฮาก็บ่เห็นบ่ปวกอันมอดกัดมัน ขนาดต้นนักไข่ว่าแกะเอาโลด ให้มาแกะเอาโลด แกะได้อยู่
เพราะว่าไม่กินก็เอา
กาบมันนะ
ไม่กินก็เอาแต่ไม่แดง
เป็นหยัง
เพราะว่ามัน บ่ได้ก็บ่เอา
มันเป็นแนวใดมันโกนซะบ่
มันเป็นหยัง
เราไม่คิดสิเป็นหยัง
คือว่างามอยู่
เขาว่าบ่มีคู่แล้วบ่เอา
ฮะมันบ่มีคู่
เอาไปไปไป
พี่เจ้าถือบ่
เอาขี้
แล้วแต่ได้เขาบ่ฮู้นำดอก <laughs>
นั่นแหละข่อยแล้วแต่เขา เขาเอาได้หมด
เจ้าถือแน่นั่นเนาะ
แล้วแต่ชุเจ้าได้ชุเจ้าถือ เฮาบ่ฮู้งามเนาะเสียแต่เสียดายว่าเสานี่นะ
แม่นแล้วตัว
งามใด
ง่ายแล้วนี่ไปเอาที่ไหน
เอาไปเอาตัวนี้บาดแล้วโก้ย เนี่ยนี่ติ มันบ่มีคู่ไป
เฮ็ดได้ก็สิห้ามไปซะบ่
อ่ะ หามไปพูดเด้อก็จะไปตั้งอีกพูด
ไม่น้อยโพดบ่ไม่หาม ไม่น้อยโพดบ่จัก หามไปแม่นบ่
บอลขึ้นนะขึ้นนะ
จัก เบิ่งไม้ที่มาหามบาดท้อง
ไม่มันน้อยโพด มีแต่มันสิหักคันแรกคันไปเอาน่ะหามนะ
ขนาดกอง
นักบ่
นักสมควร
สี่คนหาคนป้าบัด ไม่แดง
ล้างมือโอ้ยยังบ่ทันล้างนะเพราะว่า เดี๋ยวสิท่าหามซอยเขาอีก ต้นหนึ่งเพราะมันใหญ่เด้
ต้นหรือสองต้นแล้วยังสองต้น ที่มันใหญ่ แปลงก่อนบอกคนว่ายกมายกมายกแปลง
ใช่
มีอยู่สองเสาเนี่ยบ่อยากคักปานใดมันน้อย
แต่กี้เพิ่นว่า เพิ่นสิใส่แบบอยู่พุ่นแล้วเพิ่นสิหามมาพี่บัดนี้มาใส่ที่บาดนี่เนาะ
มาประกอบอยู่นี่แล้วก็ยกขึ้นยก
ยกขึ้นเลย
เข้าไปประกอบอยู่หันก็
มันสิยกมาใกล้อีก บ่
ลำบากมันสิห้ามมา
นั่นเลย
ต้องมากองไว้นี่แล้วก็ยก
ก็แม่นเลย กระถึกแล้วสิยกมองได้กับประกอบมองนั่นแหละมันจังใกล้
แม่
<laughs> เอามา เจ้าออกหัวนะ อะไรคือเอาตัวใหญ่เนี่ยไปก่อน
เดี๋ยวมันสิบ่ทัน รอครับ
เอาตัวใหญ่แล้วกินเอาห้ามก็ได้นะ
ฮะ
ตัวนี้เนาะ
เอา
ตัวนี้คือสิใหญ่กว่าหมู่แม่นบ่นี่
ตัวนี้มันใหญ่
ก็ห้ามไปก่อนตัวนั้นมันใหญ่พวมหลายคนเด้
ว่ากินเอาเลย
กินอร่อยบ่อ๋อ แนวนั่นบ่
เอาได้พวกข่อยสิซอย
แต่น้องเขาบ่คอยบ่อยู่แล้วแหละได้บ่ โยโยโย
เอ้ยเอาที่เสาซ้ำแค่ เอาไว้
ระวังทับตีนกันเด้อ
อะไร ยากโลกง่วงเลย โอ้มา
ฮะ ยังบ่ได้มาได้ ก็เรียกว่ายังบ่ได้อันนั้น เขาอยากจะสิตอกอันนี้แหละ
เอาไว้ที่เอาไม้ไปกบกัน
เขาเจ้ากบแล้วเลย
เลยไปเลย
กบต่างหาก
มือใหม่พุ่นเลย เป็นมืออื่นพุ่นเลย
เออ พวกกบต่างหาก
โอ้
แนวนั้นซะบ่
แม่
โอ้ยสนบ่ฮู้เนาะ
จังสิไหว
เราคิดว่าทั้งกบทั้งเห็ด
โอ้ยใช่
หรือว่าผู้กบกับผู้เห็ดที่คนเดียวกัน
เราก็ว่าเราสิจ้างเขาไปเป็นใบเลยเราสิเฮ็ดให้ไวได้เลยนะ
เออ
ก็ยังว่าเจ้าสิเห็นเจ้าสิทันอยู่บ่ ขานั่นนะเขาบอกว่า
เดี๋ยว
ขาสร้างสิทันอยู่บ่
ก่อน
เราสิเฮ็ดประมาณอาทิตย์หนึงก็แล้วเราได้นี่นะ
งานไวเนาะ
ว้าย เขาสิรับเงินบัดนี้เจ้าสิเฮ็ดได้ได เขาว่าข่อยบ่ได้รีบเขาว่าโอ้ยังไวว่าซั่น <laughs> บ่ได้รีบ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
แล้วแล้วบ่
แล้วเพราะว่าตัวใหญ่แล้ว
อ๋อ
อันนั้นเขาห้ามกันได้เนาะ
อืม
นี่จะตอบก่อนกะ ไปซื้อในบ้านนี่มีบ่หัน
นี่
สิได้ตอกบ่มื้อนี้น่ะ
เอา เอา
มื้อนี้สิได้ตอกบ่
เอาตะปูซิกก่อน
ผู้ทิศก่อน
บ่ได้ดอกเอาโลนึงก็พอ เพราะว่าไส้พอมันใส่เรียกเขา
เอาแต่ตะปูทิศก่อนเนาะ
ตะปูแปดกำลัง
เอาโตที่ตอกหั่นแหละก่อนพอแล้วมือใหม่ที่ซื้อเข้ามา
เอาประกอบโครงสร้างไว้ก่อน
อ่ะ ไป สร้างไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ยจวดจ้ะ ขาสร้างยังบ่พอเจ้าเอ้ย พี่น้องทิศหนึ่งก็จะใช้แล้ว สร้างจวดอะไรเด้อบาด ที่แรกเขาคิดว่า
เราก็คือสิบ่เล่น
แต่ว่าได้ว่าบ่เร่ง งานเสร็จก็ต้องรับสิ
พวกอัน พวกอัน
คนกันเองบ่
บ่พวกสิกบไม้พวกอบไม้อยากได้เงินอยู่ ว่าลาวก็สิเอาเงินไป2,000ต่อแล้วก็ให้เขาโลด มันก็ สดๆกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นะ แต่ว่าเรื่องเงิน อันนี้นะบ่ต้องห่วงเด้อเดี๋ยวเราสิให้บ่าวแต่งเป็น แกะกะ ไม่ เอาเรากะ
ถากออก ถากคำสีถากได้ให้แต่ให้ถากนั้น เอาตัวนี้บ่ได้เอาสิบ่ตัวนี้นะ
ใส่เอาแล้วตัวนี้
คือเห็นถากซะ
มันใหญ่ปานนี้เลยเอาได้ไหน
บ่คือเห็นถากซะ คือบ่เห็นบากซะ ฮะ บอกว่าตัวนี้สิบ่เอาเลยมาเอาตัวนี้ ถามมึงดู ตัวนี้นี่เขาบ่ได้มักบ่ได้มันน้อย คันว่าสิเอาตัวนี้ตัวนี้บ่เอาแหละเอาตัวนี้ดีกว่า
เสามันจิกเกิดว่าบ่เอามันเป็นเสาเดียว
เสาขี้
เสาขี้
เสาขี้เขาเจ้าถือกันแบบเขาเจ้าทำไมจิกก็ต้องเอาเป็นคู่
แบบบ่อนี่นะ
แบบ วาดออกมาเลย อันนี้บ่เอาซะบ่
เอา
เออ
สามเสาข้างหน้า
เออ
เป็นเสาสาม
บ่ก็บ่เห็นบากหั้นนะเสาอื่นเห็นบากเบิด
โตสามเสาข้างหน้านี้ต้องตัดน้ำลักมันสั่น เขาก็ปรับตัวนี้ก่อนเฉพาะหกเสาก่อน แม่นบอกแบบนี้บอก ที่เจ้าสอง
แม่น แม่นแล้ว บ่แม่นก็จังเบิ่งน้ำหลัง
บ่แม่นจังแก่น้ำหลังเนาะ
แม่นจังเบิ่ง เอาแบบนั้นก็งามเหมือนกันนั่นแหละ
เพราะว่าตามเสานี้ตัดน้ำลัก บ่ได้ตัดลงเลย ตัดประมาณนี้ เพราะว่าข้างหน้ามันต่ำ
เอา เออเอารถไถบ่มามื้อนี้
แม่น รถไถ
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปไปส่ำนี้แหละเนาะ
แม่น
เรื่องมันยาวเลยจบคลิปไว้ว่าส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราสิได้ไปซื้อตะปูแล้วได้สิให้บ่าวแตงไปซื้อก่อน
เออก็ให้เขาได้ไปซื้อ
บ่าวลาวนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มันไปนี่มันบัดกระเทินนี่นะอยู่ในนี้เนาะ
ไปมาเนี่ย
หรือว่าบ่าวลาวสิได้ไปเองเนาะ ก็ฝากในเด้อพี่น้องเอ้ย FC เนาะผู้หลักผู้ใหญ่ งานมันไว
งานไว
งานไว
งานไวแต่ค่าสร้างยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดให้แล้วไวได้นี่นะ เล็กมือขนาด อันนี้คนกบหาแก่มาแล้วเด้ฮะ
กบได้แล้วบ่ กบไปเรื่อยๆ อันนี้นะ
เขาเจ้าอยากเฮ็ดให้แล้วไวเขาเจ้าก็สิไปงานอื่น งานเขาเจ้าหลาย
เฮ็ดมันแล้วไวๆแล้วเราก็สิไปเวียกอื่น ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณในวันชมเด้อยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี